กินตรงนี้เลยเพราะหิวแล้วนะครับร้านบ้านๆครับ นี่
ข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดง
นี่มะขามมาจากบ้านผมนะ <laughs> มะขามมาเพชรบูรณ์
ใช่ ที่บ้านเหรอ
ผมอยู่เพชรบูรณ์ แล้วผมเคยไอ้คลองผีหลอกไอ้คลองผีดุมันอยู่ตรงไหนตรงหมาเยอะๆนั่นป่ะ ไปดีกว่าครับ พักผ่อนที่มีความสุขครับถ้ามา ได้มาอยู่กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันดีกว่าครับไม่ ไปต่อนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปที่ ป่าชายเลนนะครับ
สบายมากเลย สะดวกสบายนะ สะดวกสบายมากเลย
เดี๋ยวผมจะไปหาแวะกินข้าวนะครับ ไม่รู้ว่า ร้านไหนนะครับ ที่มันถูกๆนะครับผมจะไปแวะ เที่ยวแบบประหยัดครับ แต่นี่ป้า ร้านเช่าจักรยานเขาก็ลดราคาให้นะครับ ก็เขาก็เอา50 บาทนะครับ จากราคา60 บาทนะครับ ครัวลูกจันทร์ นี่จอดครับเดี๋ยวไปหากินร้าน แบบราคาแบบ มิตรภาพกันเองกันเองนะครับ ข้าวมันไก่เจเล็ก เนาะ น่าสนครับ กินตรงนี้ครับ กินตรงนี้เลยเพราะหิวแล้วนะครับร้านบ้านๆครับ นี่
หมดแล้วอ่ะ
มีข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดง
ใส่ราดน้ำหน่อยเลย
ข้าวคลุกกะปิ
เอา
ราดน้ำให้หน่อย ใส่ราดน้ำใส่ไปเดี๋ยวผัดข้าวมันไก่ก่อน
เอาข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
เอา ข้าวอันเนี้ยหมูกรอบนะครับ
จ้ะนั่งเลยค่ะ
หมูกรอบนะคะ
เออ มากินร้านแบบนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ เหมือนอยู่ในหมู่บ้านตัวเองเลยครับ
น่ากินอ่ะ
โอเค
เอาที่
แบบนี้ดีกว่า
นี่แกไปด้วย
เอาสิไม่เอาแม่ซดไปแล้ว
แม่เอาซดนะ ใส่ถุงไป ไม่ได้เดี๋ยวแกะให้หน่อยแม่ซด
แม่ซดด้วย
ครับนี่ครับ
ติดคอ
มีน้ำไหมครับเนี่ย
นี่ค่ะเดี๋ยวนะคะ
น้ำอัดลมน้ำเปล่ามีค่ะ
ผู้จัดการกูกินของเนี่ย
มาละ
ถือได้ไหมถือได้จ้ะ
อันนี้ใส่ถุงยืด
จ้ะถือได้จ้ะข้าวหมูกรอบนะคะ
ถุงบางมีถุงบาง
ครับมะขามหวานเพชรบูรณ์นะครับ
ไปเฮ้ย ไป
นี่ครับ
เร็วลูกค้าไม่ต้องการสิ่งนี้ไปแล้วไปก่อน
ไปมันรู้จะตาย
โอ้ร้อนร้อนนะครับไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะครับ
แต่ว่ามันไม่รู้ เมื่อกี้ก็ใส่ไข่ให้ได้
นี่มะขามมาจากบ้านผมนะ <laughs> มะขามหวานเพชรบูรณ์
ใช่ ที่บ้านเหรอ
ผมอยู่เพชรบูรณ์ น้ำเปล่าไหมครับผมกินน้ำอัดลมไม่ได้ เมื่อก่อนพี่ชายขายครับ
เนาะ
ขายเป็นของฝาก
ปลากายปลากายทองอร่อยกว่าไอ้สีทอง
สีทองจะอร่อย
ซื้อมาจากเพชรบูรณ์เข้าไปที่ร้านแม่ค้าเองไม่เป็นไร
นี่ก็ไปเที่ยวก็ซื้อมากว่า
ไม่ต้องซื้อ
อะไร
ล้างแล้วอยู่ในตู้อ่ะ
ขอบคุณครับ
น้ำจิ้มอยู่นี่นะ
ครับผม
ไปจะไม่ซื้อมะขามซื้อขิง
ฮะ
ไปซื้อขิงกลับบ้าน
ขิงก็เยอะครับขิงก็เยอะ โรงงานขิงก็อยู่แถวแถวนั้นแหละครับ ลาเยอะไหมครับมะขาม
ฮะ
ลาเยอะไหม
อันนี้ไม่มีนะเพิ่งจะมาเพิ่งจะไปมา
ไม่มีใช่ไหม เหรอ
เพิ่งจะกลับมาวันจันทร์นี่
เหรอ พอดีไม่มีลาแสดงว่าเขาคัด น่าจะคัดนะ
ล้างอยู่แล้ว
หรือว่ามันไม่โดนฝนหรือเปล่าไม่รู้
มันไม่โดนฝนเลย
ไม่ได้อบ
ไม่ได้อบ
เมียงใหม่ไม่ได้อบ
เอาไว้แล้ว ฮะไม่มี
มีแล้วครับมีแล้ว แบบ เป็นง่ายๆครับ
แดดร่มลงนิดนึง
พอดีมาทำคลิปอะไรด้วยก็กลับไปก็ไปทำงานพอดี
เข้าตามสวน เข้าตามร่องสวนน่าจะเย็นหน่อยต้นไม้เยอะ
หลงครับผมไปเมื่อกี้
มันวนเป็นกระเพาะหมู
ไม่หลงนะวนออกมานะ
ไม่แล้วไปเจอหมาผมก็ไม่กล้าไป
ถ้าเข้าตรงนู้นเนี่ยหมาเยอะถ้าเข้าตรงนี้ไม่ค่อยมี
นั่นแหละ แล้วผมเคยไอ้คลองผีหลอกไอ้คลองผีดุมันอยู่ตรงไหนตรงหมาเยอะๆนั่นป่ะ
หมาเยอะๆนั่นแหละแต่มันไม่มีผีดุอะไรหรอก
ใช่ไหม
เขาเรียกเฉยๆถ้าผีละเนี่ยถ้าไปตรงนั้นผ่านตรงนั้นนะแล้วก็ออกไปทางนู้นนะ
เรื่องเล่า
ไงทำไม
ออกวัดบางเจ้านอกแล้วก็
ครับ
อ้อมได้
ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วเอาไปก่อน
ครับผม ว้าว
ของแล้วคนเดี๋ยวนี้ไม่ติดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้หมาดุใช่ไหม <laughs> โอ้ยผมจะเข้าไปโอ้ยได้ยินเสียงหมาตั้งแต่ทาง
เยอะตรงนั้น
ปากทางเข้านี่ แล้วเขาก็เขียนไว้ด้วย ซอยหมาดุ ก็เลยไม่กล้าเข้าไป ไปดีกว่าครับ โอเคก็ อร่อยดีนะครับ อร่อยดี กินข้าวหมูกรอบนะครับวันนี้ ก็เติมพลังเรียบร้อยแล้วครับก็ เดินทางต่อนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับขับรถไปตามเส้นทาง ที่ทางพื้นที่เขาจัดให้นะครับจัดตีเส้นไว้ให้นะครับ จะไม่รัดเลาะแล้วครับเพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับ เสียเวลา ของผมนะครับไม่ใช่เสียเวลาใคร เพราะว่าผมต้องกลับไปทำงานอีกนะครับ โอ้วันนี้มีเพื่อน เยอะเลยครับ คือ ขับไปเรื่อยๆดีกว่าครับไม่เร่งไม่ต้องให้เหงื่อออกนะครับเพราะว่าเหงื่อออกมันจะเป็นคราบเต็มตัวเลยครับ ไม่เอาดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมจะตัด ภาพมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาจจะถึง นี่ก็อาจจะมาได้นะครับเส้นทางตรงนี้ เดี๋ยวตอนกลับนะครับผมคิดว่าผมจะ ลองลัดเลาะนะครับไปตาม เส้นทางที่เป็น สะพานนะครับก็ไปตามหมู่บ้านนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ไปรอดหรือเปล่านะครับก็ต้อง รอมาดูครับ ขากลับ ดีมากครับให้ ผู้หญิงขับครับผู้ชายซ้อน อ๋อสุดยอด <laughs> คนตามหลังมาด้วยนะ คิดว่าเขามาด้วยกัน ถึงแล้วถึงเร็วครับครั้งนี้ ถึงเร็วมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เข้าไปกันเลยดีกว่านี่ครับถึงแล้ว สวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ นี่ก็จะเป็นทีมงาน เช่าจักรยานนะครับ AB นะครับ ก็มาก็ไม่จำเป็นต้องไปเอารถที่ เช่ารถที่ อะไรนะที่ตลาดน้ำก็ได้นะครับก็มาที่นี่เลยก็ได้นะครับ
รถสีแดงอ่ะ
มันจะใกล้กว่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะซื้อน้ำก่อนครับ แต่วันนี้ซื้อน้ำก่อนครับซื้อน้ำไปกินก่อน ครับ อุ้ย เอาน้ำเปล่าครับ
ปลาหยิบได้เลยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ขวด50 บาทค่ะ
10 บาท
หยิบได้เลยค่ะ
มีถุงใส่ถุง
นี่ค่ะ ข้าวพี่พัด ข้าวพี่เปิ้มน้ำเย็นเย็นๆค่ะพี่จะรับอะไรดีคะ
ครับ
รถจอดที่ไหน
เป็นชื่อไหมครับนี่ ตรวจไหม
ได้เลยครับ
ตอนนี้ โอเค มาที่นี่ก็จะ มีเพื่อนเยอะหน่อยครับ โอเค นะครับผมไม่ต้องใช้แผนที่ครับเดี๋ยวนี้ มาที่ ผมยังจำได้ครับผมมาที่นี่ คราวที่แล้วนะครับ มาคราวที่แล้ว ไม้กันสั่นนะครับ มีปัญหานะครับ นี่ครับวันนี้ผมอยู่ได้ทั้งวันครับไม่ต้อง เร่งรีบนะครับ นี่ครับ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปดูว่าคุณลุงที่ขาย ลูกจากนะครับ จะมาหรือเปล่านะครับ ไปเลย แล้วก็จะไปชม หอชมนกนะครับ หอชมนก ส่วนมันดีตรงที่ว่ามันสะดวกสบายกว่าตอนหน้าฝนนะครับมันก็ ไม่ เลอะไม่ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปตามเส้นทางตรงนี้ครับ สวนอะไรนะ จะไปสวน ป่าชายเลนนะครับ จะไปเที่ยวป่าชายเลน เดี๋ยวกลับออกมาเดี๋ยวมาเลี้ยงปลานะครับ ให้อาหารปลา ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหอชมนกก่อนดีกว่านะครับ สะพาน เขื่อนขัน หอดูนก หอดูนกอ๋อนี่ใกล้จะถึงแล้วครับหอดูนก หอดูนกนะครับ อีกนิดเดียวนะครับใกล้จะถึงแล้ว ผมจะพาเพื่อนไปตรงนี้ก่อนนะครับ ว้าว นี่ครับเป็นวัน พักผ่อนที่มีความสุขครับถ้ามา ได้มาอยู่กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่ บึงน้ำ ผิวน้ำนิ่งสงบใต้ท้องน้ำคึกคัก ก็แสดงว่า ว้าวเสียงอะไรอ่ะ โอ้ โอเค ไปกันต่อครับ มาตอนนี้ไม่งงเลยครับเนี่ย ก็ จะขับไปเรื่อยๆครับไม่งง ไม่รีบด้วยนะครับ นี่นะครับอากาศที่ผมต้องการนะครับ ในกรุงเทพไม่มีนะครับแบบนี้ นี่ก็อาจจะเป็น อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวจะขับรถเข้าไปดูนิดนึงนะครับ สวนเพาะชำกล้าไม้ อ๋อตอนที่ผมมาตรงนี้ยังไม่เคยเข้ามาเลยครับ อ๋อ อาจจะเป็น เรือนพังหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ครับ ว้าว ตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมพาเพื่อนเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ออกไป เฮ้ยออกไปข้างหน้าครับตรงนี้ รู้แล้ว ว้าวงงเลย ไม่งงครับแต่ว่า ทีแรกผมคิดว่าตรงนี้นะครับเป็นทางออกอีกทางนึงครับก็เป็นทางออกอีกทางนึงครับ ทางลัดก็ว่าได้นะครับ มาทางนี้ก็ได้ เข้ามานะครับก็จะเป็นต้นจากนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับต้นจากเต็มไปหมดนะครับ โอเคไปกันดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า รู้สึกว่าขาวได้แล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมยังไม่เคยเข้ามานะครับ ตรงนี้ผมยังไม่เคยเข้ามา เท่าที่จำได้นะครับ เพราะว่ามาคราวที่แล้วไม่มีบ้านตรงนี้ครับเฮ้ยหรือว่ามี เป็นงงๆยังไงไม่รู้นะครับนี่ สะพานเขื่อนขัน อ๋อ ตรงนี้ยังไม่เคยเข้ามาหรือว่าเคยเข้าแล้ว ยังครับยัง ตอนนั้นผมจะมาทางนี้นะครับเข้ามาทางนี้ อุ้ยปลาชะโดตัวเบ้อเร่อเลยครับปลาชะโด อ๋อตรงนี้ผมยังไม่เคยมาครับเดี๋ยวผมจะ ลอง เข้าไปเดินดูนะครับ เดี๋ยวจอดจักรยานไว้แล้วก็เข้าไปเดินดูนะครับ ดูก่อนไปจอดไว้ที่ไหนได้นะครับ เดี๋ยวจะจอดตรงนี้นะครับ น่าจะจอดตรงนี้กันแหละนะครับ เสียดายนะครับถีบจักรยานเข้าไปไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้กันครับ
มันต้องเปิดไว้กูแล้วมันก็ไปเรื่อย แบบขยับไปเรื่อย
รู้สึกว่าจะมาถ่าย รูปแต่งงานนะครับ ตรงนี้ ปิดอะไร ก็ ปกตินะครับจะมีน้ำพุนะครับตรงนี้จะมีน้ำพุ ก็จะ เป็น ปลากินหญ้าหรือเปล่าครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ
ไปไม่เจอเบิร์ด อยู่ที่คำสอน
โอเค นะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันดีกว่าครับไม่ ไปต่อ นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปที่ ป่าชายเลนนะครับ เห็นปลานะครับ นี่ครับก็จะเป็น ความหลากหลายของรูป ร่างปลาที่สวยงามอะไรไม่รู้นะครับก็เป็น ป้ายนะครับ มีปลาหลายอย่างครับ โอเคครับจะ ไม่เดินเข้ามาอีกแล้วครับเพราะว่า ไปทางนี้เขาก็ถ่าย นะครับ มาทางนี้เขาก็ถ่าย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไป เอารถแล้วก็ไปกันดีกว่านะครับ
หนูก็จะมองไม่เห็นแล้ว
นะครับก็บรรยากาศมันก็ ดีนะครับ ดีเพราะว่าตอนนี้นะครับ มัน ร่มครับไม่มีแดดแล้วนะครับ
ถ่ายเลย ถ่ายก่อนเซฟตี้ก่อนถ่ายกันเลยครับ
สบายมากเลย สะดวกสบายนะ สะดวกสบายมากเลยอารมณ์ แต่เขาแม่ก็จะไม่ไหวตรงที่อุ้มขึ้นอุ้มลงนี่แหละ
โอเค คราวหน้านะครับผมจะพานางเอกมาด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่านางเอกคนไหนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีครับ <laughs> โอเค นี่ก็ เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ ปลาหรือตัว อะไรอ่ะ ปลาเยอะนะครับ ปลาใหญ่เยอะ โอเคเดี๋ยว ผมจะพาไปนะครับไปที่ อะไรนะหอชนกนะครับ โอเค
ไม่หายเขารู้เขามีของ
ไม่ได้ครับคนเยอะ
อ๋อเหรอคนเยอะเหรอ
คนข้างในก็มีครับผมจะไปเมื่อกี้เขาตั้งกล้องอะไรกันผมไม่กล้าเข้าไป เดินเข้าไปเอาครับ
ไม่ได้แล้ว
นี่ครับ จะเป็นป่านะครับ